ละจังซี่ใส่สดน้ำใส่ลงไป
มา
โอ้ ของดีอาหารเกิดอีกแล้วครับมื้อนี้ไปกินอูเนื้อครับ กับตำบักหุ่ง แซ่บครับผม มากินนำกันเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม มากินนำกันเด้อพี่น้องมาเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายกันยามก่อนเที่ยงอีกคือเก่าครับ มาหาเฮ็ดอยู่ในกินสู่กันกินอีกแล้วครับผมพักเที่ยงนี้บ่รู้ว่าตอนนี้เฮาได้หยังน้อมื้อนี้น้อเดี๋ยวไปเบิ่งได้ว่าเราได้หยังมาเฮ็ดสู่กินครับมื้อนี้ เปิดคลิปด้วยบรรยากาศดอกบักบวบ สวน บักบวบของเฮาครับพี่น้องบักบวบกำลังเป็นดอกอีกแล้ว เดี๋ยวก็สิได้บักบวบอยู่นี่แหละแกงใส่ปลาคือเก่าครับ ไปไปติดตามเบิ่งสาวนิดว่าเราเฮ็ดหยังสู่กินครับผมบ่ทันได้ฮู้คือกันครับผม ไป ได้หยังน้อสาวนิดสู่กินมื้อนี้
เนื้อจ้า รวนเนื้อ
โอ้ล้วนเนื้อ
รวนเนื้อ
โอ้ ล้วนเนื้อเนื้ออย่างเดียวบ่เฮาบ่ตำบักหุ่งนำบ่วะ
ตำบักหุ่งบ่
เฮ้ยเฮ็ดหยัง
ไม่มีบักหุ่ง
มีบักหุ่งบ่ ไปเอาบักหุ่งมาฝานไปมึงไป
แต่บ่มีแบบไปเที่ยวนี่
เออตำซื่อๆก็ได้
มีแต่มะนาวก็ได้
ได้ได้บักนาวซื่อๆก็ได้ไปเอาไปหาเบิ่งเอาก่อนอยู่เทิงตู้เย็นเด้อ
มะนาว บ่ต้อง บ่ต้องใส่หยังหลายดอก ใส่แต่มะนาวมันก็แซ่บเลย เฮ็ดตอนเท่านี้บ่น่ะ
เอออย่าเฮ็ดตอนใหญ่หลายสิตนผู้เฒ่านี่ <laughs> แม่นแล้วเจ้าของเด็กน้อย
ตัวนั้น อันนี้เราก็ซื้อมาตากแห้งไว้
เออคันมันนั่นเราก็ตากแห้งไว้ก็ทอด
แห้งก็ทอด เวลา บ่าวเกาหลีมาบ่ทันเรากินนะ
มื้อนี้ ได้เนื้อครับมื้อนี้ได้เนื้อมื้อนี้สิรวนเนื้อกินกับส้มตำครับ
คงคือบ่เข้าจ้ะวะ
เฮ็ดง่ายๆครับ
ที่
มันตตลาดมันก็บ่มีหยังพี่น้องบ่รู้ว่า จั่งใดเขาขายของก็ได้มาฮอดพี้มันบ่ค่อยมีของรถตลาด
บ่มีมันเบิดเขาซื้อเบิด
อืม กว่าสิฮอดเราคนซื้อลัดซื้อเบิดแล้วครับ
อันนี้เราไปซื้ออยู่พี่เด้โรงงานนี่เด้
บ่
คันถ้าเราย้านมันเบิดอีก
เบิดอีหลีแหล้วซั่วมาฮอดเรา
ก็มาหอนเอา
เอาเอา
อ๋อ
เฮ็ดสู่กินแซ่บๆเด้อ
ถ้าว่ามันบ่เหนียวเนื้อนี่เนื้อซี่โครงมันไม่เหนียว
อืม เอาตันเลารวนแซ่บเด้ เดี๋ยวเอิ้นเลามารวนเด้อ
ให้ว่าตันล้วนบ่
อืม แล้วเจ้าก็ได้ ลองเบิ่งฝีมือผู้ใดสิดีกว่ากัน อ่ะรอแต่เบิ่งนำกันครับผม ว่าเช้านี้เราสิเฮ็ดแบบใดรวนแบบใดสู่เรากินเนาะครับเนาะ อ่ะครับผม หม้อเดือดแล้วครับผม ใส่ชูรสใส่เกลือลงไป ใบบักขามอ่อนครับ เครื่องมัน เอาสิรวนแบบ บ้านๆ
บ้านน้ำคือสิหลายบ่วะ
หลายอยู่บ่ <laughs> ละจังนี้ได้สดน้ำใส่ลงไปโอ้โห
อ่ะ
ของดีอาหารเกิดอีกแล้วครับมื้อนี้ไปกินจูเนื้อครับ กับตำบักหุ่ง แซ่บครับผม มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ฝีมือสาวนิดคือเก่าล่ะพี่น้อง
ตานใส่ในหลังต้นหอมนะครับ
ส่วนบักหุ่งก็กำลังผ่าน กำลังสับ
มันอันนี้เขาเสียลงต้นหอมแล้วปิดเกล็ดเลยนะ ล้างอันนี้ไว้
อืม
ซีมน้ำมันพอเลยว่าสังนี่ มันทะเล <laughs> จะได้สุก
สุกนิดหน่อยเนี่ย แซ่บบ่
ซีมเจ้า
เรามีคือ
ค่อยปรุงรอบเดียวบ่ละเอาไว้ตามนี้
นี่ซิมพร้อม เดี๋ยวซิมเบิ่งน้ำก่อนพี่น้อง แซ่บแล้ว
ใส่ชูรสอีกวะ
บ่ แซ่บแซ่บแล้ว
เห็นบอกข่อยบ่ได้ใส่ชูรสหลายข่อยก็เฮ็ดแซ่บคือกัน
นั่นตัวเจ้าของใส่รสดีได้ <laughs> มีแต่กินรสดี
เน้นรสดี
เน้นรสดี
เน้นรสดี มันจัง ของบ่ขาด
อิหยัง
อยู่ร้านค้าของบ่ขาดได้รสดี
อ้าวลืมบอกแล้วว่าซื้อชูรสชูรสมีบ่ล่ะ
มันสิพอใส่อยู่พอ
บ่ล่ะโอ้ยพอใส่อยู่เดี๋ยวแลงซื้อเฮา
ปิดแก๊สเลยบ่
ปิด ตำหุ่งบัดไป นะ
มันเหนียวมันเหนียว
มันเหนียวเด้ต้มโดน
สำนีพอดีแล้วน่ะ
พอแล้ว มันต้มโดนมันเหนียวไปรอถ้ากินนำกันพี่น้องเอ้ย ซิมแล้วซิมอีกอยู่ แซ่บ
อ่าสุดยอด
อืม มาพี่น้องมาบัดนี้ตำตำ
มา
เวลาตำแล้ว ผู้หั่นเนื้อไปตาก ตากแดด เนี่ยแดดเดียวก็มีครับผมมื้อนี้ เราบ่มีแดดเด้หั่น มื้อซื้อเนื้อมาเฮ็ด บ่มีก็พอละมื้อเดียวก็ต้มอยู่มั้งเนาะ มื้อนี้
คือว่าเราเห็นอยู่
นั่น
หาเบิ่งทุกทุ่งมีบ่
คิดว่าบ่มีก่อนดอก
บ่มีก็บ่เป็นหยัง
มีนั่น
ก็บอกว่าเราเห็นว่ามันมีเบิ่งทุกทง
เบิ่งเห็นเบิดทุกคนตัวจังว่าบ่มี โอ้ย
เออล้างเลยย่างกินกับตำบักหุ่ง
ล้างมากินกับตำบักหุ่งเด้อ รายการเด้อ
มันสิเน่าลืม
เอ้ยสิเน่าก่อนเด้คันบ่ล้างมากิน
ตักอันนั้นเลยกินกับตำบักหุ่ง อื้อแล้วแล้วพี่น้องเว้ย
อื้ออย่าตำแดกคักหลายเถาะ
ใส่ชูรสเข้าไป
นี่ลงเข้าไป
มักสำได้พอบ่ทำนี่
บ่เอาก่อน
ฮะ
<laughs>
<laughs> น้ำตาลวาย
จานไป
บวกหนึ่งน้ำตาล ย่างเอาน้ำปลาเขาเนี่ยย่าง น้ำปลาเขาเนี่ย
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่กันกิน
โอ้มีนี่คือเข่าเถอะว่ะ เปิด
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งกับ
อืม
ลวกเนื้อมื้อนี้พี่น้อง
ต้องมีตำบักหุ่ง
ตำแบบบ้านๆนี่ครับ บ่ได้ใส่หยังมากมายมะเขือเทศก็บ่ต้องใส่
มันไม่มีอะสิ
เพราะว่ามัน ว่าสิบ่ใส่เพราะว่ามันบ่มี
เฮ้ยนี่มันก็สมเลย
อืม ส้มหลายก็บ่แซ่บตำ
ตำอยู่ ตำอยู่บ้านนะยังบ่มีอิหยังเครื่องมีแต่บักนาวก็แซ่บ บ่มี อันนั้นป้าเอาก้อนเฮยเอาถ้วยมาตักกินเลย มาเผ็ดคักเลยนี่
มันเผ็ดโลดคือมื้อนั้นแซ่บมื้อเราตำเผ็ดๆน่ะ
สีแดงคัก
มันเผ็ดแบบเผ็ดนัวมันแซ่บพอดี มันบ่ส้มพร้อม
โอ้ว่าตำบักหุ่งนำซื้อข้าวปุ้นมาก็ดีเด้อว่ะ ไปเลย
ฟังเสียงนกฮ้องอุดๆอยู่ อ่าสีสัน
สีแดงแต่บ่ค่อยเห็นไปได้แหละคงมันน้อย
อ่ะซิมดูบาดเดียว
ชิมเลยค่ะ
ซิมก่อนพี่น้องเลยตำบักหุ่งตอนเที่ยงมันแซ่บเด้
จะชิรสบ่
ใส่ชูรสอีก
หลายโพด
<laughs>
แซ่บเลยเหรอแม่เนาะ
อืมพอเลยบ่ต้องซิมอีก
ถ้ารสบ่ถึงมันเป็นแนวนี้เนาะรสชาติมัน
เรียบร้อยแล้วครับผม มากินน้ำกันเด้อพี่น้องมันเด้อ อาหารเราก็เรียบร้อย หมูเนื้อหมูเพีย มีแก้ว อืม ผักกาด
เอาถ้วย ชี้จานจานชมพู่มาให้เด้
มาครับมาเดี๋ยวล่ะกินข้าวนำกันครับบัดนี้ ลองคุยตำหุ่งก่อน หวานบักกอกเจ๊จ้อยซิมเบิ่งมั่งหั่นพี่น้อง อืม ครับ ปุ่นบวง ไหนนิดหน่อย ได้แล้ว
มันขึ้นเท่ากับตำทั้งตำทั้งไห่
อืมครับ
เผ็ด
ตามยัง เสียงกดห้องอุดๆ อืม แซ่บปะ แซ่บเลยว่าเจ้าของตำเอง
ไปตำกล้วยวาด
เอ้าใส่น้ำปลายังไม่เอาเผ็ด ใส่น้ำปลาอย่างเผ็ดซื้อความหยัง
ตำเพิ่มเติบนะ ปอกเกาหลีมาก
อืม ลืมเลย ผักกาดหิน แซ่บเนาะ ตำหุ่ง อืม
ทำเขาพี่น้อง แจ่มแจ่วเป็นแบบแซ่บ
ก่อนแก้วแห้งเจ๊ มันแข็ง
ขี่รถกับตักที่เสา
ต้องผ่าน
ที่ทาง
จำน้ำมันเบิดอ่ะ
น้ำปลา
คุยตำหุ่งครับ
เนี่ยเขาน้ำหยอดที่เราเขา เขาจะหยอดน้ำด้วยกันมัน
อืม เรือห้ำตัน แดนกุล
ตายอย่างละ ผ่านคำพีน หาตอนแล้วแบบ
อืม กาดตวน
พอดีแล้วตำหัว วัด ผ่านมากิน
แต่คำพันบ่มากก็สิเบิดอยู่เด้
บอก
แซ่บนะ
พริกข้างตัว
ยังอยู่บ่เนื้อน่ะ ฮะ
ไปเถอะ
ยังอยู่บ่ออม
เมื่อคืนนี้ยังอยู่เทิง ยังไม่ได้หมอบ อ๋อ เพราะว่าเขาไปเทิงถ้าบ่เป็นคำผ่านบ่ว่ะสั่งคองบอก
<laughs>
ไม่กินบ่
อ่าตำหุ่งแซ่บคักพี่น้อง ก็ผักกาด แสดงว่าแกอิ่มขนม
อืม ไปต่อก๋วยเตี๋ยวว่าซื้อเราไม่จอดหรอก
เออ เห็นสื่ออยู่ ว่าเอาพวกลง ผ่านนะ
มันยังไรพอตันตักมาพี่
พักเที่ยงโดนนะมันก็
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ
พักเที่ยงจังโดนนะมันก็น่ามากอะ แต่ก็วิ่งเข้าไป
ตักมาพี่
แบ่งกันล่ะ
เอา เอา
ลูกกินรสน้าผ่านเด้อ ตอนเนี้ย
<laughs> คำผาน เป็นอาการยังไงเนาะคำผานเนาะ
อืมบีบเนี่ยคนอยู่เทิง
จะมาตายทั้งคนทั้งยุ
<laughs> อ่ะอิ่มแล้วพี่น้องคำสุดท้าย
เอือบไปนี่ไม่รู้ว่าให้เจ้าเอือบ
เฮโลดเฮโลดยายมันเข้มได้ก็ได้ตัน ใส่น้ำตาลมันเด้อ
ใช่บ่
บ่ใส่น้ำตาลมันบ่แซ่บ
อืมครับ อืม
อีกแล้วอย่าอุ่นโยงว่ะ
<laughs> อ่ะ อิ่มแล้วพี่น้องหากินน้ำกินไรเนาะ
ผู้ยินเสียงเสด็จจมมาเหนียวอ่ะ
ข่อยดึดเลย
ฮะ
ตอนหน่อยเด้
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับอิ่มแล้วครับผมเขามาแหกอะไร ขวดเนี่ยล้วนเนื้อครับอันตำหงครับแซ่บอยู่ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผม
ใช่ไม่ทำนะ ซื้อมาแล้ว
สำหรับวิดีโอนี้ฝากไว้ที่เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ